ในยุคนี้คำว่ามืออาชีพเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าใครเป็นสมาชิกหรือนักธุรกิจ Amway เขาก็สามารถที่จะซื้อบอดี้คีซื้อผลิตภัณฑ์สารอาหารต่างๆได้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขามีความรู้ เขามีคนที่มีประสบการณ์ในการช่วยดูแลเขา จะทำให้ผลลัพธ์ของเขาอะค่ะแตกต่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ก็ ทฤษฎีเราจำเป็นต้องเรียนค่ะ เพราะมันเป็นความรู้เนาะ แต่ เนื้องานนะคะจะทำให้เราเก่ง ทฤษฎีแล้วเราก็มาปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือเราต้องจับความรู้สึก ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราอะ ทำโปรแกรมในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยตัวเราก่อนค่ะ เหมือนเมื่อกี้ ที่ถามแต่ละคนนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกแบบนี้ค่ะ มันคือจุดขายของการสร้างธุรกิจลดน้ำหนักเลย เราไม่สามารถหาเงินได้จากสิ่งที่เราไม่รู้เนาะ เราเลยต้องมาเรียนรู้จากประสบการณ์ของแต่ละคน เพราะว่าวันนี้ คนรอบตัวของเราอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาเหมือนเรา แต่เพื่อนๆทีมของเราอะค่ะ อาจจะเป็นเหมือนคนที่เราแบบ ทีมของเรา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราได้รับการแชร์ริ่งอะค่ะ จากคนในทีมก็จะเป็นประสบการณ์ที่เราสามารถที่จะไป พูดไปบอกเล่าสื่อสารกับคนที่ใกล้เคียง กันนะคะ ในบรรดาเพื่อนของเราหรือคนใกล้ตัวของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะในเรื่องของการทำตลาดลดน้ำหนัก คือเรื่องความรู้และประสบการณ์ตรงจากตัวเองค่ะ แล้ววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะ ทำปิดเป็นคอร์ส หรือไม่เป็นคอร์สจริงๆแล้วแต่ความเชื่อของเราเลยนะคะ ถ้าเราทำเป็นคอร์สเนี่ยอย่างน้อยเป็นคอร์ส1เดือน ธุรกิจของเรา volume ธุรกิจของเราก็มี volume ที่เยอะขึ้นใช่ไหมคะเพราะคอร์สหนึ่งอ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 15,000 แล้วแต่แต่ละคนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการทำเป็นคอร์สเนี่ยจริงๆมันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่เขาอะทยอยซื้อ และเราก็ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำถ้าเราจะปิดการขายที่เป็นคอร์สได้อะค่ะ เราต้องมีความตื่นเต้น ตื่นเต้นจากประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงของเรานี่แหละค่ะ ความรู้สึกในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่เราเข้าคอร์สอย่างบางคนนะคะเขาบอกว่าโหมีปัญหาเรื่องท้องผูกแต่พอเขาเข้าคอร์สเนี่ยประมาณ 2-3 วันเขารู้สึกเลยว่าโห การขับถ่ายของเขาเนี่ยลื่นปื๊ดคือรู้สึกเลยว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันดีขึ้น เรามีความรู้ในภาคทฤษฎีเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะเวลาเราจะคุยกับคนนะคะคนน่ะเขาจะตามเราจากความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องได้รับนะคะจากการเข้าคอร์สก็คือ8เรื่องนี้ ข้อที่1ความรู้และวินัยในการกินใหม่ เราเปลี่ยนได้ก็จากความรู้ใหม่นะคะ ร่างกายสามารถเอาไขมันเก่าออกได้อย่างธรรมชาติอย่างไร ร่างกายเราสามารถที่จะเด็กลงจากการรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้และเกิดระบบการฟื้นฟูระบบการเผาผลาญ ฟื้นฟูฮอร์โมน สุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นผิวพรรณการขับถ่ายการนอน และลดความเสี่ยงในเรื่องของโรค NCD ที่สำคัญนะคะ ประหยัดที่สุดและได้ผลยั่งยืนที่สุด หลายๆคนนะคะที่เขาผ่านคอร์ส1เดือน2เดือนแดงก็จะไปถามว่าเขารู้สึกยังไงและเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างกับค่าอาหารสิ่งที่หลายคนนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอบมาก็คือทำให้เขาประหยัด เพราะ เขาอะซื้ออาหารล่วงหน้า60หรือ120มื้อ ทำให้เวลาเขาออกนอกบ้านอะไปห้างสรรพสินค้าน้อยมาก เพราะฉะนั้นทำให้เขาว่าประหยัดเพราะในบางครั้งเนี่ยเวลาเขาออกไปมันไม่ใช่ได้แค่อาหารมันได้เรื่องอื่นด้วยที่สายตามันเหลือบไปมองเห็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการทำตลาดลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ค่ะแล้วเราจะมั่นใจที่จะไปบอกเล่าให้กับผู้คนวันนี้ถ้าเราเจอคนที่เขาอะมีความต้องการแบบนี้มันก็จะง่ายค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องนี้สำคัญมาก นักรบจึงต้องมีดาบเลยเพราะฉะนั้นทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรบ้างก็คือเครื่องชั่ง ที่มีผลในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ visceral ที่ ชัดเจน แล้วก็เล่มเขียว จะเป็นเรื่องราวข้อมูลแล้วก็ตัวอย่างของคนที่ผ่านการลดน้ำหนักแล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็สมุดจดบันทึกค่าองค์ประกอบร่างกาย สายวัดแล้วก็ปากกาหลากหลายสี หลากหลายสีเพราะอะไรคะเพราะวันนี้จุดไหนที่สำคัญน่ะเราอาจจะเน้นใช้สีแดง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาอะค่ะอย่างวันนี้ล่าสุดเนี่ยแดงไปเจอคนในซอยบ้านเนี่ยโห อายุมากกว่าแดงปีนึงอะค่ะแต่เซลล์ของเขาอะเท่ากับคนอายุ66 แล้วก็ที่สำคัญคือ visceral เขาคือ17โอ้โหเราก็เลยวงใช้สีแดงเนี่ยย้ำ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 เลยค่ะเนี่ยแหละค่ะคือมันจะเป็นจุดขายอย่างหนึ่งที่เรารู้ว่าจุดไหนเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญที่เราจะเน้นในการคุยกับเขา และพอเราเริ่มทำตลาดเรามีความรู้มีอุปกรณ์เราเริ่มออกตลาดเราจะเจอคน3กลุ่มนี้ค่ะ พอเราออกไปเจอเนาะข้อที่1เราจะเจอคนที่อยากลดและมีงบประมาณพอดี ถ้าเจอแบบนี้ทุกคนก็อยากเจอใช่ไหมคะเขาก็ลงคอร์สแน่นอน ข้อที่2คืออยากลดแต่ยังไม่มีงบขอจัดงบก่อน เจอแบบนี้ ไม่ต้องรีบนะคะเราพยายามที่จะบอกเขาว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ชวนให้เขาเนี่ยจ่ายเงินเพิ่มแต่เราอ่ะชวนเขามาหาโอกาสเช่นการกินฟรี แล้วก็เล่าบทที่1ชวนเขาเรียนรู้ซูมโดยที่เขายังไม่ได้เสียเงินเลย แล้วก็ ให้เขาเนี่ยจัดงบประมาณค่ะเพื่อที่ในอนาคตจะได้มาเปลี่ยนมาเป็นต้นทุน ข้อที่3เจอคนที่ไม่อยากลดแต่มีงบ ทำไงดีถ้าเจอแบบนี้ เราก็ทำปกติเลยนะคะก็คือให้ความรู้วัดค่า ด้วยความมั่นใจ และถ้าเราทำแบบนี้วันหนึ่งอ่ะเขาเห็นความมืออาชีพของเราอะค่ะถ้าเขาอยากลดเขาจะนึกถึงเรา เพราะฉะนั้นเจอ3แบบเนี่ยก็น่าจะช่วย เขาเรียกว่าสร้างผู้มุ่งหวังให้เราได้ตลอดเนาะได้อย่างต่อเนื่องคือการสะสมผู้มุ่งหวัง ต่อมาก็คือวันนี้นะคะหลายคนรู้สึกว่าโหยถ้าเราปิดคอร์สได้เนี่ยมันตื่นเต้นเนาะเราได้ volume ในการ สร้างธุรกิจและ การปิดคอร์สได้อะจริงๆมันคือการเริ่มต้นค่ะเพราะเขาไว้วางใจในตัวเรา เขาจ่ายเงินซื้อค่าอาหารเขาไม่ได้จ่ายให้เรานะคะเขาจ่ายให้กับตัวเอง ให้กับสุขภาพตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญของเราก็คือเราต้องทำตามโจทย์ในสิ่งที่เขาไว้วางใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลและก็ติดตามเขา เพราะ1คนผอมเท่ากับ1สายงานค่ะเพราะในวันที่เขา ดูแลสุขภาพเราจะมี process ในเรื่องของการติดตาม ทำให้เราได้ใกล้ชิดขึ้นทำให้เราได้มีโอกาสในการเล่าเรื่องราวของโอกาสธุรกิจ แอมเวย์และเราก็สามารถที่จะ คุยกับเขาเพื่อที่จะเชื่อมต่อคนรอบๆตัวของเขาในระหว่างที่เขา อยู่ใน process การลดน้ำหนักค่ะ วันนี้นะคะหลายคนรู้สึกว่าแต่เวลาเราจะออกไปทำงานเนี่ย เราไม่มั่นใจ เพราะเราอาจจะรู้สึกที่เราไม่มั่นใจเพราะเราอาจจะยังรู้สึกว่าเราจะทำให้เขาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็ได้นะคะ ใช่ไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำให้เขามีค่าใช้จ่ายเพิ่มแสดงว่าเราคิดว่าเราไปเอาอะไรจากเขา เพราะฉะนั้นวิธีคิดที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไปช่วยเขาค่ะ เราเป็นทูตเราเป็นตัวกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาตอบรับ ในสิ่งที่เราไปนำเสนอ เขาจ่ายค่าอาหารให้กับตัวเขาเอง เราได้ผลตอบแทนจาก Amway ค่ะไม่ใช่เขา ถ้าเราเคลียร์เรื่องนี้ผ่านนะเราจะกล้าทำกับทุกคนเลย เพราะเราไม่ได้ไปเอาอะไรจากเขา ค่ะแล้วก็เราอยากช่วยไม่ใช่อยากขายเนาะถ้าเขาปฏิเสธก็คือต้องมีความสุขจากสิ่งที่เราได้ทำค่ะมันคือการเค้กมันคือการสะสม ประสบการณ์สะสมทักษะแต่วันใดวันหนึ่งอะค่ะ ถ้าเขาอยากลดเขาต้องการเนี่ยเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาก็จะกลับมาหาเรา เพราะว่าของแดงเองก็มีหลายคนที่เป็นเคสที่เราทำไปแล้วบางคนก็เป็น 2-3 ปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามเราว่าเนี่ยตอนนี้เขาอะอยากลดและเรายังดูแลอยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเรารู้สึกถึงคุณค่าในสิ่งที่เราทำอะค่ะคือเราทำให้คนสุขภาพดีขึ้น เหมือนสโลแกนของ FCA เนาะใครเจอเราคนนั้นโชคดี อย่างน้อยอะถ้าเขายังไม่พร้อมอะเขาจะมีเรื่องเอะใจแล้วก็ไปปรับการกินของเขา และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะได้บุญมากๆถ้าเราทำด้วยการโฟกัส และทำจริงค่ะไม่ใช่แค่ลองทำถ้าเราลองทำอ่ะ วันนี้มันคือมือสมัครเล่น แต่ถ้าเราทำจริงอ่ะเราต้องเป็นคนที่มีความรู้ บางเรื่องอะค่ะใหม่ๆอ่ะเราไปเจอเคสอ่ะเราอาจจะไม่รู้ตอนนี้แต่เรามีพี่ๆมีคุณหมอมีทุกคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนหน้าเราอะค่ะเรามาถามได้เลยทุกครั้งที่เราเจอปัญหาจะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะ คนที่เก่งเรื่องของการทำตลาดลดน้ำหนักคือคนที่เจอปัญหาเยอะ ค่ะในทุกๆงานละค่ะจริงๆแล้วคือการที่เขาอะไปเจอค่าเฉลี่ยเยอะ และวันนี้สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะถ้ามีคนเข้าคอร์สกับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะรู้สึกถึงความกังวลเนาะแต่ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะทุกคนมี upline ของทุกคนก็มีประสบการณ์หมดเลย วันนี้การติดตามเป็นการสร้างความประทับใจค่ะถ้าคนที่เขาตัดสินใจในการเข้าคอร์สกับเราเนี่ย จะมีการติดตามตั้งแต่การทานเราต้องมีรายละเอียด เช่นปัจจุบันนี้เราก็มีให้ลองชิมดูก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าการทานอาหารแบบนี้มันรู้สึกแบบน่ากลัวรสชาติก็ไม่อร่อยแต่ว่าพอเราเอาไปชงชิม ก็ตัดปัญหาเรื่องนี้แหละจริงๆมันก็ไม่ได้แบบฝืนในการกินเหมือนที่เขารู้สึกมาก่อน ค่ะก็เราต้องมีการติดตามตั้งแต่เขากินมื้อแรกเลยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง จริงๆอ่ะวันแรกอ่ะถ้าเป็นแดงอะค่ะก็คือ ตื่นเช้ามาเราก็จะทักทายเขาเนาะแล้วก็ เหมือนถามเรื่องของการทานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชงเช็ค ให้เขาเห็นเป็นเพื่อนเขา คือแล้วก็ตอนเที่ยงก็ถามเรื่องอาหาร ถ้าบางคนอาจจะไม่สะดวกในการส่งให้เราดูก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องซีเรียสแต่บางคนน่ะเขาก็ส่งให้เราดูได้ ค่ะ แล้วก็พอจบวันอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเขาว่าวันนี้ผ่านไป1วันแล้วเป็นยังไงบ้าง หิวไหม โหยไหม เขารู้สึกยังไงบ้างยุ่งยากไปไหม วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือความประทับใจค่ะคนทุกคนต้องการการใส่ใจ จริงๆอ่ะประมาณ3วันอ่ะเขาก็สามารถปรับระบบได้แล้ว และเราก็จะต้องถามเรื่องของ การขับถ่าย เรื่องนี้สำคัญค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเวลาคนเข้าคอร์สเนี่ยเขาทานบอดี้คี2มื้อ แล้วก็ทานอาหารปกติ1มื้อถ้าผักเขาไม่พอน้ำเขาไม่ถึงเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายได้ เพราะว่าเขากินอาหารเดิมมาลดลงไป2เท่า2มื้อ จ้ะเพราะฉะนั้นจะต้องย้ำเน้นมื้อเที่ยงของเขาเนี่ยทำไมต้องมีผักใบ นี่ทำไมต้องทานน้ำให้ถึงขั้นต่ำ4ลิตรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราจะบอกเขาล่วงหน้าว่าการที่เขาทานน้ำเนี่ยข้อดีคือยังไงบ้างแต่เขาอาจจะต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยนะ <laughs> แต่ก็จะบอกว่าแต่มันเป็นเรื่องที่ดีมันทำให้เราได้ขยับได้เคลื่อนไหวร่างกายบ่อยด้วย ค่ะ แล้วก็เรื่องของความเครียดเรื่องของการนอนอะไรเงี้ยค่ะคือ3วันแรกเนี่ยเป็นอะไรที่จะเช็คอย่างละเอียด เพราะว่าถ้าเขาเข้าที่แล้วอ่ะก็สบายละถ้าเขาบอกว่าโหอร่อยมากพี่ สบายใจได้เลยค่ะ <laughs> ว่าเขาไปต่อจบคอร์สแน่นอน สบายมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำให้เขาเลิกกังวลกับน้ำหนักบนตาชั่ง คือวันนี้กลุ่มของพวกเราอ่ะที่เราชั่งทุกวันน่ะเพราะเราเรียนรู้ แต่เวลาเราไปทำกับลูกค้าค่ะอาจจะไม่ต้องแบบนี้ เราอาจจะมีการถ้าเขามีเครื่องชั่งเราก็ให้เขาชั่ง บางคนน่ะอยากเห็นทุกวันก็ไม่เป็นไรแต่บางคนน่ะเห็นทุกวันแล้วเครียดเราก็ต้องปรับค่ะตามสถานการณ์มันเป็นการเขาเรียกว่าเรียนรู้การดูแลผู้คนนะคะแต่แป๊บเดียวพอมันเข้าที่อ่ะทีเนี้ยมันก็จะราบรื่นแล้ว คือเราต้องอธิบายให้เขาฟังอะค่ะว่าการดูแลสุขภาพอะไม่ใช่แค่ผอมแต่โปรแกรมนี้จะทำให้ร่างกายเขากลับไปเป็นเด็กลดปัญหาสุขภาพโรค NCD แล้วก็10โรคอะถ้าเกิดจากความอ้วนเนี่ยเขาสามารถลดความเสี่ยงได้อยู่ได้เลย แล้วก็พยายามที่จะเรียนชวนเขาเข้าเรียนรู้กับกลุ่มอะค่ะ แล้วก็โปรโมทในสิ่งที่เขาสนใจว่าใน center ในกลุ่มของเราเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ให้ประโยชน์กับเขายังไง ค่ะแล้วเพราะว่าคนที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือกำลังใจถูกไหมคะ วันนี้ทำไมคนถึงลดน้ำหนักกันทุกปี <laughs> เพราะว่าลดแล้วไม่ได้ลดแล้วไม่ได้เกิดการท้อแต่วันนี้การมีโค้ชเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะคือการที่เขามีคนเข้าใจ นี่แหละค่ะ แล้วก็คุยเรื่องอื่นบ้างเวลาเราทักทายเขาอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่คุยเฉพาะเรื่องของธุรกิจ คือเราต้องพยายามเป็นเพื่อนเขาอะ เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกับเขาคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเป็นเหมือนคนในครอบครัวเนี่ยของเราเราเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาเนี่ยเขาจะรักเรา เขารักเราเขาประทับใจสินค้าเขาก็จะรู้สึกดีกับธุรกิจแอมเวย์และจะกลายเป็นกระบอกเสียงให้กับธุรกิจของเราก็จะเกิดการบอกต่อคนอื่น ค่ะ คนที่เข้าใจหนึ่งเรื่องไม่ใช่พูดครั้งเดียว <laughs> เข้าใจคำนี้ไหมคะ เราอะเวลาเราบอกคนนะบอกว่าไม่กินทอดไม่กินหวานไม่กินมันบางทีเวลาเขาส่งอาหารมาเราก็ยังเห็นเมนูของเขาเป็นมีน้ำมันอยู่เลยใช่ไหมคะ ไม่กินผลไม้ กินอะไรเงี้ยแต่เวลาเราอะเราดูข้อมูลนะคะเวลาที่เขาส่งมาเนี่ยคือ เราต้องเข้าใจเขานะว่าคนที่เขาว่ากำลังจะเปลี่ยนเนี่ยต้องไม่ดุอะค่ะแต่ใช้การชื่นชมแล้วก็ให้ อธิบายข้อมูลที่ทำให้เขาเปลี่ยน คือต้องอธิบายข้อมูลที่ทำให้เขาเปลี่ยนมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่เราจะไม่ดุบอกอุ้ยแบบนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย ต้องแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะคือ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะรู้สึกกดดันว่า มันอึดอัดอะแล้วเขาจะไม่อยากบอกต่อคนอื่นเพราะเขาจะรู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวถ้าเพื่อนเขาต้องเป็นแบบเนี้ยไม่ไหวเลยเขาเกรงใจเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่ติดตามมันเป็นโอกาสของการที่เราจะได้ ทำบทที่1 2 3กับเขานะคะมันไม่ใช่แค่การติดตามก็การวัดค่าทุกครั้งที่เราไปเจอเขาเราไปติดตามเขาอะค่ะถึงแม้ว่าค่าไม่ดีเราต้องหาโอกาสชื่นชมในสิ่งที่เขาตั้งใจ คือจริงๆอะสิ่งสำคัญที่สุดของการลดน้ำหนักของการเปลี่ยนแปลงคือเหมือนที่เรียนบอกคือกำลังใจ <laughs> แล้วเขาจะรู้ว่าค่ะว่าวันนี้การที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขามีความสุข เป็นไงคะเรื่องของการดูแล ต้องบอกว่าละเอียดอ่อนมากใช่ค่ะจริงๆแล้วอะความสำเร็จในทุกเรื่องอะค่ะการเปลี่ยนคนคนหนึ่งอะมันคือความละเอียดอ่อน เรื่องเล็กๆที่บางคนรู้สึกว่ามันไม่สำคัญอะแต่บางครั้งมันก็จะเป็นเรื่องที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลง ค่ะ